ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่นี่จังหวัดยโสธรนะคะ บ้านของอิ๋วชวนปลูกเองนะคะ ตามที่เคยให้คำมั่นสัญญากันไว้ว่าถ้าเกิดว่าบ้านทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอิ๋วจะรีวิวให้ชมพร้อมกับชี้แจง บอกเล่า เรื่อง เอ่อค่าใช้จ่ายทั้งหมดทั้งสิ้น โดยคร่าวๆให้กับเพื่อนๆ เอ่อเผื่อใครที่แบบนึกอยากทำบ้าง เผื่อจะได้เป็นแนวทางนะคะว่า เราควรจะใช้งบ ประประประมาณเรามีประมาณนี้ควรทำได้เท่าไหนอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอิ๋วจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูค่ะแต่ว่าราคาที่อิ๋วจะบอก ต่อจากนี้นี่คือรวมตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะคะเพื่อนๆไม่รวมค่าถมที่นะคะ ถมที่นี่อิ๋วสามารถแยกออกแยกออกไว้ได้ต่างหากแล้วนะคะแต่บางส่วนที่ทำเพิ่มเราทำเพิ่มขึ้นมาเช่นประตูรั้ว ตัวประตูประตูข้างหน้านี่เนาะแล้วก็รั้ว รั้วไม้รั้วเอ่อ อะไรล่ะ รั้วกั้นดินพังอะค่ะ แผ่นแผ่นคอนกรีตทั้งนู้นนะคะ ซึ่งต้องใช้ช่างทำนะคะแล้วก็ซื้อวัสดุอุปกรณ์เพิ่มเติมเข้ามามันเข้ามาอยู่ในส่วนของเอ่อรายละเอียดค่าใช้จ่ายในส่วนของบ้านนะคะเราแยกไม่ออกนะคะมัน มันจุกจิกค่ะที่จริงถ้าตั้งใจแยกจริงๆมันก็ได้อยู่ค่ะแต่ว่า บางทีมันปวดหัวหรือก็เลยแบบนับเป็นรวมๆเลยนะคะเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปดู แล้วจะบอกเลยเผื่อเพื่อนๆคนอื่นที่แบบ ขี้เกียจฟังยาวนะคะ บ้านหลังนี้ของอิ๋ว เอ่อ เนื้อที่นี่ สิบสี่คูณสิบ เมตรนะคะ มันจะประมาณร้อย ร้อยสี่สิบตารางเมตร คุณสามีเป็นคน ทำความความกว้างความยาวนะคะเขาเขาต้องการคือแบบว่าอยากจะทำเหมือนศาลาการเปรียญเลยประมาณนั้นนะคือความที่ตัวเองเคยอยู่ในเมืองเคยอึดอัดอยู่กับความคับแคบมา ตลอดทั้งชีวิตแล้วนะคะพอมีโอกาสได้ปลูกบ้านของตัวเองแล้วก็เลยอยากให้ปลูกกว้างๆแต่ว่าส่วนอื่นให้เมียเป็นคนดีไซน์เป็นคนออกแบบเองเลยประมาณนี้นะคะแต่ว่าตัวเองขอแค่เออยังไงให้มันเป็น หน้ากว้าง เอ่อสิบเมตร ยาวลึกเข้าไปสิบสี่เมตร นะคะเขาเขาโอเคนะคะก็จะได้ประมาณนี้อิ๋วใช้เวลาทำทั้งหมดสามเดือน เต็มๆเลยนะคะเพิ่งเสร็จ บ้านยังไม่ได้จัดไม่ได้อะไรมากมายนะคะเฟอร์นิเจอร์ก็เดิมๆที่ขนมาจากบ้านเก่า ที่มหาสารคามนะคะ เอ่อ หมดทั้งหมดทั้งสิ้น รวมค่าช่าง แล้วก็เอ่อรวมโรงรถ โรงเก็บของ แล้วก็ครัวไทยข้างหลังบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ ส่วนของ รั้วซีแพคกั้นดินเนาะ แล้วก็ข้างหน้าอย่างที่บอกในตอนแรกนี้นะคะ หมดไปทั้งหมด แปดแสนเศษๆนะคะเพื่อนๆ เอ่อ เกินงบมากๆนะคะ เกินงบที่ตั้งไว้ เอ่อ ตั้งใจในตอนแรกก็คือประมาณห้านะคะ หลักห้า คิดว่าน่าจะเอาอยู่ แต่ทำไปทำมา มันอันนั้นก็อยากทำ อันนี้ก็อยากได้อะไรประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆมันก็เลยจบลงที่หลักแปดนะคะ อันนี้บอกสำหรับคนที่แบบไม่อยากฟังนานเนาะ เอาละค่ะ เพื่อนๆที่อยากจะฟังรายละเอียดต่อเดี๋ยวอิ๋วจะพาเข้าชมในบ้านก่อนนะคะ อืมในส่วนของหลังคาก่อนนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมหลังคาของอิ๋วเนี่ย มันจะมาสิ้นเปลืองตรงหลังคา ของอิ๋วทำสลับซับซ้อน นะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นเมทัลชีทนะคะ สามีจะกังวลเขาบอกว่าเอ่อ เมทัลชีทนี่มันก็คือสังกะสีนั่นเองเนาะแต่เป็นสังกะสีสมัยใหม่ที่แบบเราสั่งความยาวความอะไรได้ได้หมด ถ้าเป็นสังกะสีเขาก็จะมีเป็นแผ่นๆสำเร็จรูปเขาแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ นี่เพื่อนๆนี่นี่นี่ นี่ค่ะ อันนี้ต้องจ้างช่างนะคะ ใช้ช่างมืออาชีพ ค่ะ นี่ยังไม่เสร็จดีนักอะค่ะ หลังคาของอิ๋วนี่เห็นไหมมีหลายชั้นซับซ้อน แฟนกลัวว่าเวลาฝนตกแล้วเสียงมันจะดังสังกะสีนะคะ เอ่อ ก็เลยใช้เป็นแบบว่าบุฉนวนกันความร้อนด้วยชั้นหนึ่งแล้วก็ ตี ตีเนี่ยค่ะ ฝ้าเพดานทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆมันโอเคเลยนะคะผลสรุปแล้วคือแบบว่าฝน ฝนตกหนักๆนี่นอน นอนแทบไม่ได้ยินเสียงฝนนะคะตื่นเช้ามานั่นแหละเราถึงรู้ว่าหนักหรือไม่หนักนะคะก็คือความเงียบของเขานี่ใช้ได้อยู่นะคะ อิวเลือกเอ่อใช้ฉนวน ความร้อนกันความร้อนแค่ข้างในนะคะในส่วนของเอ่อ ห้องรับแขกแล้วก็ สามห้องนอนนะคะ ส่วนของเฉลียงหน้าบ้านนี้เป็นเมทัลชีทธรรมดาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บุฉนวนแต่ว่า ตีฝ้านะคะ แนะนำเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะทำบ้างเพื่อนๆถ้าบุฉนวนกันความร้อนเพื่อนๆไม่ตีฝ้า มันจะไม่เหมาะนะคะเพราะว่ามันจะ เอ่อ อนาคตโดนลมโดนอะไรตีเนี่ยมันจะหลุดล่อนอิ๋วเคยไปเห็นบ้านบ้านเพื่อนมาแล้วนะคะมันจะไม่ไม่ทนทานแต่ถ้าเพื่อนๆทำมิดชิดแบบเนี้ย มันจะไม่มีปัญหาแล้วก็อายุการใช้งานของเขาก็จะได้นานนะคะ อันในส่วนของห้องโถงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เฟอร์นิเจอร์คือของตัวเอง เก่ามาจากบ้านเก่าทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เล็กๆนะคะ ตามปกติแล้ว เดินเข้ามาเราก็จะเห็นถ้าเป็นบ้านทั่วไปเขาก็จะเห็นเป็นประตู ห้องน้ำประตูห้องนอนเรียงกันเลยใช่ไหมคะของอิ๋วมีซ่อนนิดนึง <laughs> เป็นเป็นเล่นกลเพราะอิ๋วไปแอบดูของเอ่อ แปลนของฝรั่งมาค่ะเป็นเป็นภาพ สาม ดี อ่ะ เอามาให้ช่างแกะนะคะ เนี่ยออกมาได้แบบนี้ดีใจมาก <laughs> มันคือแบบว่า เวลาเราจะใช้ห้องน้ำหรือเรามีธุระส่วนตัวค่ะถ้ามีแขกคนนั่งอยู่นี่เนาะ เราจะวิ่งเข้าห้องน้ำหรือจะเข้าห้องนอนอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นส่วนตัวไหมคะนี่ผนังกั้น นี่อันนี้ห้องนอนหนึ่งแล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำรวม แล้วก็มีห้องนอนหนึ่งนะคะ อันนี้ห้องนอนที่สามนะคะเป็นสามห้องนอน เอ่อจะไม่ได้เปิดให้เข้าชมจะขอเอ่อเป็นการส่วนตัวนิดนึงนะคะ อืมแต่ห้องนี้ดูได้ห้องนี้เอ่อเจ้าของเขาไปรับใช้ชาติอยู่ขอดูนิดนึงนะครับ เจ้าของไปรับใช้ชาติ เนี่ยค่ะนานๆจะลางานกลับมาหาแม่ทีนะคะแอบดูซะหน่อยสิห้องนอนคนโสด นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นี่ยังไม่ได้ติดแอร์เลยค่ะเนี่ยใส่สายไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ รอการตกแต่งอีกรอบหนึ่งนะคะอันนี้คร่าวๆอันนี้เขาจะมีห้องนอนในตัวนะคะ ในส่วนของในบ้านก็จะมีประมาณนี้นะคะแล้วก็จะเป็น อันนี้อิวทำทางออกไปทำทางออกไปสวนนะคะเวลาเราไปทำสวนทำอะไรเราวิ่งเข้าทางนี้ก็ได้ หรือวิ่งเข้าทางนู้นก็ได้นะคะได้สองทางนะคะ เนี่ยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูเอ่อ อันนี้ห้อง ห้องนี้อิวไม่ไม่ใส่ประตูนะคะ ทำเป็นวงกบตั้งเฉยๆนะคะไม่ไม่ปิดประตูนะคะเราจะปิดแค่ตรงนี้ก็นั่นก็ใช้ได้แล้วให้เป็นส่วนตัวนี้ชอบคือทั้งอิ๋วทั้งสามีจะชอบความโล่งความโปร่งกันนะคะใจตรงกันจะได้ออกมาเป็นประมาณนี้นะคะอันนี้จะตั้งใจจะทำเป็นห้องเอ่อ ครัวฝรั่ง <laughs> ครัวฝรั่งก็คือไม่ให้มีควันนะคะไม่ไม่ทำกับข้าวเป็นครัวนะคะแต่ไม่ให้มีควันนะคะแต่ทีนี้ว่า การจัดวางหรือตู้ที่เราเตรียมมาตู้ห้องเก็บของที่เราเตรียมมาเราขนมาแล้วทีนี้ความที่ระยะทางมันไกลมากแล้วห้องเอ่อตู้ ตู้เราชำรุดไปหลายตัวนะคะข้าวของเราก็เลยยังอยู่ในสภาพนี้ยังเอาแออัดไว้ที่นี่ฝากที่นี่ไว้ก่อนนะคะเราหาช็อปซื้อตู้มาได้ก่อนเราถึงจะเอาพวกนี้ใส่ตู้แล้วก็จัดเก็บให้เป็นระเบียบทีหลังนะคะอันนี้ต้องขออภัยนะคะเพราะว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะแต่ความมุ่งมา่ปรารถนาจริงๆแล้วก็คือตรงนี้ต้องการให้เป็นครัวฝรั่งนะคะ เป็นทำครัวได้แต่ไม่ใช่ครัวที่มีมีควันนะคะเอาละค่ะอันนี้ก็ออกไปข้างนอกนะคะครัวที่มีควันของเราเพื่อนๆตอนนี้ยโสธรฝนกำลังตกนะคะ ครัวที่มีควันของเราก็จะเป็นอยู่ข้างนอกนี้นะคะอิ๋วชอบมากๆเป็นแบบว่า outdoor ไปเลยไม่ไม่มีอะไรไม่มีรั้วรอบขอบชิดอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็คือทำจากหลังบ้าน ตรงนี้เลยนะคะเอาตู้ตั้ง เอาตู้ตั้งแล้วก็ประกอบอาหารได้เลยนะคะข้างบ่อน้ำกันไปเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ทำกับข้าวตรงนี้ แขวนหม้อแหกแตกไหไว้ตรงนี้เลยนะคะ นี่ นี่นะคะนานฝนกำลังตกทำคลิปทำคลิปพอดีเลยฝนตกเมื่อกี้ลูกค้าเพิ่งมารับผักไปนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆที่ที่คอยเอ่ออยากอยากจะขอชมหน่อยว่าคุณอิ๋วทำออกมาแล้วมันจะเป็นลักษณะไหนแล้วก็หมดงบไปประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะคะก็ก็บอกไปราคาไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะไม่ไม่หมกเม็ดเลยนะคะ ราคาตามนั้นเลย รวมค่าช่างแล้วนะคะ นี่ ทำบ้านเสร็จก็พากันป่วยไปอาทิตย์หนึ่งเลยก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรต่อจากนั้นเลยนะคะอีกเพิ่งฟื้นตัววิดีโอก็ไม่ได้ทำนะคะเพิ่งลุกขึ้นมาได้เนี่ยก็เลยเออเอาวิดีโอแรกเป็นรีวิวบ้านให้เพื่อนๆดูดีกว่านะคะอันนี้ลงจอดรถนี่ก็ใส่เป็นสองคัน เผื่อรถลูกชายด้วยอีกคันหนึ่งแล้วก็ หลังคาเนี่ยค่ะเมทัลชีทเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ใส่ บุฉนวนกันความร้อนหรืออะไร ถ้าใส่เป็นโล่งๆเนี้ยเสียงดังมากเห็นไหมคะฝนตกนี่จะเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนะคะ แต่เทียบกับอยู่ในบ้านแล้วแทบไม่ได้ยินเสียงฝนเลยนะคะก็แล้วแต่งบใครงบมันนะคะก็ ข้อแนะนำสำหรับเมทัลชีทนะคะแต่ว่าหน้าร้อนนี่ก็ตัวใครตัวมันเหมือนกันนะคะร้อนน่าดูเหมือนกันค่ะอ่าโอเคค่ะ คลิปรีวิวบ้านของอิ๋ววันนี้ก็คงจะเป็นประมาณนี้ ใครมีข้อแนะนำข้อสงสัยหรืออยากร่วมพูดคุยอะไรกันก็ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ อิ๋วยินดีตอบทุกคำถามนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ